สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะสำหรับชาวราศีเมษจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 21 เมษายนนะคะ อุ๊ย เปิดบาร์ใบแรกนี่7ดาบเลยนะ <laughs> คือเป็นไพ่ขโมยนะไพ่หัวขโมยอะนะคะโกหกหลอกลวงนะคะ ถ้าแปลในแง่ที่ดีหน่อยก็นั่นแหละความฉลาดเฉลียวอะไรประมาณนั้นน่ะนะ แต่มักจะใช้ความฉลาดไปในทางที่ไม่ถูก นะเอาเปรียบชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้แหละหรือไม่ก็ถูกชาวบ้านเขาเอาเปรียบนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยคือมันตามด้วย The Devil ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะฮะก็แสดงว่าคุณกำลัง พัวพันอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีใช้คำนี้ดีกว่านะขออนุญาต ขยับไพ่สักนิดหนึ่งเนาะ นะคือเราอาจจะ พัวพันอยู่หรือเราอาจจะไม่ได้อยากพัวพันกับมันอะแต่มันมาพัวพันกับเราก็ได้นะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังกันแล้วกันนะการโกหกหลอกลวงการถูกหลอกในช่วงนี้นะคะ การ ล่อลวงด้วยนะ เรื่องที่มันผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะอย่า ไป เชื่ออะไรที่มันแบบเวอร์วังอะไรเงี้ย <laughs> บางทีคือคุณเชื่อไหมส่วนใหญ่คนที่ถูกหลอกเนี่ยเกิดจากอะไรความโลภยอมรับความจริงค่ะนะคะคุณต้องยอมรับความจริงนะคะ เพราะว่าโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันก็เลยมันคือกิเลสไง นะคะเพราะฉะนั้นอีนี่พวกเนี้ย ถูกหลอกง่ายสุดแล้วก็มักจะไม่ยอมรับด้วยนะ ว่าตัวเองอยากได้อะ ปากแข็งปฏิเสธเนี่ยตอนแหลส่วนใหญ่เป็นงี้แหละคนเรานะคะโลภก็คือโลภนั่นแหละค่ะนะมันก็เป็นช่องโหว่นะที่จะทำให้คนถูกหลอกลวงได้ง่ายอีกอย่างนึงคือหูเบานะเชื่อคนง่าย นะคะเขาพูดเลยโอ้ยตกใจอะไรเงี้ยเขาหลอกมาอย่างนี้ก็หูเบาเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะขาดสติยั้งคิดนะคะเพราะนั้นก็ให้ระมัดระวังในช่วงนี้นะคะเนี่ยโดยเฉพาะใครที่มาคุยกับเราไหม ใครที่มาคุยพูดจาหวานล้อมพูดดูดีเลยพวกเนี้ยนะคะเนี่ย call center อะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมเจอกันเยอะเลยคือเราควรจะต้องมีภูมิคุ้มกันสักนิดหนึ่งนะคะ ควรต้องมีภูมิคุ้มกันควรที่จะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะบ่อยๆค่ะคุณนะคะไม่ใช่ใครมาพูดอะไรอีนี่เชื่อหมด นะใครมาพูดอะไรหวานล้ออะไรอุ๊ยตกใจตกอกตกใจอะไรเงี้ย ระวังนะคะตรงนี้ระวังให้มากๆนะคะเนี่ยเรื่องของการพูดคุยนะการโน้มน้าวใจเนี่ยการหลอกลวงมาแล้วเนี่ยนะคะ คือบางคนเนี่ยเวลามันหลอกไม่สำเร็จมันก็ยังพยายามอยู่นะคุณอย่าลืมนะ ใช้มุกเดิมๆอ่ะเก่าๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขยันขยันติดต่อมาจังเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเจอควีนเนี่ยเพราะฉะนั้นคือให้ระวังอย่าใจอ่อนนะอย่าใจอ่อนอย่าหูเบานะคะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้หรือไม่มั่นใจให้ปรึกษาถามคนอื่นก่อนนะคะ ถามคนข้างๆถ้าไม่มีใครอยู่กับเราก็ปัดปัดไปก่อนนะ ไม่ใช่แบบอุ้ยใครพูดอะไรแบบคือคนที่มันตั้งใจจะหลอกเรามันจะโน้มน้าวเราทุกอย่างอ่ะคุณนะคะถ้าเกิดว่าเราพยายามไปคุยอะไรกับใครมันก็จะไม่ยอมอ่ะนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยให้ระวังเอาไว้ก็แล้วกันนะคะดีที่สุดคือไม่ต้องไปคุยกับมันไม่ต้องไปยุ่งกับมันอะไรอย่างเงี้ยตัดสายทิ้งไปเลยก็ได้นะ นะคะดีที่สุดไม่ต้องไปฟังนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของการงานบ้างดีกว่านะเนี่ยคือ ในเรื่องของการทำงานนะคะเวลาขึ้น7ดาบขึ้นมาเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าความชาญฉลาด การเอาตัวรอด <laughs> นะ เอาตัวรอดจากความผิด <laughs> อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้สมมติว่ามันผิดพลาดกันได้ใช้คำนี้เลยนะบางทีถ้าเกิดว่าเราทำพลาดทำผิดไปสิ่งที่สำคัญคือ มันอาจจะเกิดขึ้นมาจากความเข้าใจผิดก็ได้การสื่อสารที่ไม่ถูกต้องนะคะหรือ คิดกันคนละทางประมาณพูดคุยกันเสร็จแล้วเอ้าอีนี่เข้าใจอย่างนึงอีกคนนึงเข้าใจอีกอย่างนึงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้การพูดคุยการเจรจาการอธิบายเนี่ย ก็เลยเข้ามาเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเวลาที่คุยงานกันสิ่งที่สำคัญคืออย่านอยนะอย่านอยอ่ะอย่าใจน้อยอ่ะอย่าขี้ใจน้อยอ่ะอันนี้ ต้องเป็นคนฟังที่ดีนะคะต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีฟังแม่งทุกฝ่ายอ่ะฟังทุกคนอ่ะเวลาประชุมงานคุยกันอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็พยายาม เข้าใจความคิดของคนอื่นด้วยนะคือเราเองก็อธิบายสิ่งที่เราเข้าใจกับในทางกลับกันคนอื่นเขาอธิบายยังไงเราก็ต้องฟังเขาด้วยความตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือเรื่องการสื่อสารเนี่ยในทีมงานเนี่ยนะคะต้องคุยกันให้เข้าใจนะคะพยายามมองหลายๆมุมนะคืออย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลน่ะนะคะจะดีที่สุดนะคะ สิ่งที่สำคัญคือบางครั้งเนี่ยนะคะคือ ความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยนะคะบางทีเราเองไม่ควรที่จะต้องไปเกรงใจอะไรกันให้มากนักบางทีก็เกรงใจนะความเป็น seniority อะไรอย่างเงี้ยบางทีบางเรื่องมันก็ควรต้องลดกันไปบ้างไม่ใช่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปหักหน้าเขาเดี๋ยวเราจะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเกรงใจกันอะไรอันนี้ระวังเพราะบางทีคือแบบเกรงใจกันมากๆมันก็ไม่ดีไงเพราะมันจะทำให้แบบนี่แหละมันก็จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นะคะอะไรที่จำเป็นต้องพูดก็ต้องพูดอะไรที่จำเป็นต้อง defend ก็ต้อง defend ไปอะไรที่เราไม่เห็นด้วยก็ต้องบอกเหตุผลอย่างนั้นจะดีกว่านะคะมันจะทำให้งานมันเดินขึ้น เดินไปได้นะคะ สิ่งที่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะมีไพ่ The Death มาด้วยนะ The Death เนี่ย มันเป็นไพ่ที่บอกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าความเกรงใจอ่ะมัน อย่าให้มันมีมาเยอะ <laughs> อย่าให้มันเยอะนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องของการแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะการให้ผลประโยชน์การเรียกรับผลประโยชน์อะไรประมาณนี้ก็ระมัดระวังซึ่งจริงๆมันมีทุกระดับนะต้องบอกไว้ก่อนแม้กระทั่งมันมีมาตั้งแต่ระดับเรียนแล้วนะยัดเงินอะไรเงี้ยให้รางวัลอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ศึกษาต่ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา นะซื้อตำแหน่งเงี้ยก็ระวังเอาไว้นะคะ <laughs> หรือแม้กระทั่งแบบการตั้งตี้การฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเวลามันขึ้นแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องระวังด้วยโดยเฉพาะเวลาเรื่องการทำงานอย่างเช่นอะไรการล็อกสเปค นึกออกปะ การนี้ก็ต้องระวังนะคะคือแบบ อย่าทำเพียงเพราะว่าต้องการได้งานอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละนะคะคือใดๆก็ตามนะคะอะไรที่มันเป็นเรื่องของการทุจริต ทั้งหลายทุกรูปแบบนะคะให้ระวังเอาไว้นะคะมองยาวๆค่ะคือโอเคแหละบางครั้งมันอาจจะไม่ถึงว่าเราอาจจะถูกโกงถูกอันนี้ก็ได้นะแต่ในทางกลับกันมันอาจจะเหมือนเรานี่แหละตั้ <laughs> งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือบางทีน่ะในเรื่องธุรกิจอะบางทีมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ไงเข้าใจป่ะบางที มันก้ำกึ่งอะเทาๆใช้คำว่าเทาๆก็ได้นะวิธีการในการที่ได้มาอะไรบางอย่างเนี่ยบางที นะบางทีก็เหมือนกับการลัดคิวอะคุณเข้าใจไหมเหมือนลัดคิวอะลัดคิวแบบเนียนๆอะ นะมันก็เป็นลักษณะไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่เอาเป็นว่าคือ มันก็คือการทุจริตอะการฉ้อโกงอะถูกปะการให้สินบนการติดสินบนอะไรพวกนี้นะคือมันมีตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปถึงเรื่องใหญ่ๆอะ นะมันเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตเราในช่วงนี้นะคะเพราะนั่นคือเหมือนกับว่าเราเองก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีแล้วกันนะถึงผลได้ผลเสียนะคะว่าถ้าทำไปแล้วหรือเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยมันจะ เป็นยังไงเพราะนั่นคือเนี่ยตรงเนี้ย มันก็เลยเข้ามาทำให้คุณต้องคิดเยอะนะ มันเหมือนกับว่าบางทีมันอาจจะเป็นขบวนการที่เราอาจจะ หนีไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะมี The Devil อยู่อะคือคุณอาจจะหนีไม่ได้ก็ได้อาจจะต้องร่วมหัวจมท้ายไปด้วยนะ หรืออาจจะถูก บังคับว่ามันเหมือนแบบถูกบังคับไกลๆว่าจะต้องทำอะไรประมาณนั้นนะ สำหรับบางคนนะ หนีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่บางที มันอาจจะเหมือนว่าคุณอาจจะไปให้ความช่วยเหลือ กับใครบางคนก็ได้นะที่เป็นคนที่เราใกล้ชิดอาจจะเป็นเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเราอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าช่วยในสิ่งที่ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราอาจจะรู้สึกว่ากูช่วยมึงครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแน่เด็ดเองช่วยก็ได้แต่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกไหมครั้งสุดท้ายแล้วนะแล้วจากนั้นอย่ามายุ่งกูอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเวลาเราดูละครน้ำเน่าเราจะเห็นว่าเอ้ยเนี่ยจะไปปล้นเนี่ยแบบโจรไปว่าพี่มาช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ย ไปทำเรื่องปล้นทั้งที่เราก็ไม่ได้อยาก เราเลิกแล้วเนี่ยเลิกเป็นโจรแล้วอย่างเงี้ย แต่ไอ้รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยที่มันเคยทำงานกับเราแล้วมันมาชวนเราเนี่ยงานสุดท้ายแล้วพี่งานสุดท้ายแล้วพี่อะไรเงี้ยช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ยนี่แหละ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนี่แหละมันก็จะมี เหตุการณ์อะไรแบบนี้มันเกิดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเราเองก็ต้องเป็นคนคิดนะมันเพราะมันมองได้หลายแง่มุมนะคะ มันมองได้หลายแง่ถ้าเกิดว่าเราช่วยก็ต้องดูว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณสามารถเอาตัวรอดได้มันก็ดีนะแต่ เวลาขึ้นมาขนาดนี้ได้ยังจะทำอีกเหรอถามจริงนะไพ่ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่แนะนำให้คุณทำนะ นะคะเขาไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเมื่อคุณทำผิดนะความผิดมันจะติดตัวคุณไปตลอดนะ The Devil อีกหนึ่งความหมายมันเข้ามาเป็น คือมันพัวพันนะถ้าคุณพัวพันติดพันไปแล้วเนี่ย คุณเอามันไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นข้อสิ่งที่ดีที่สุดคือ อย่าทำจ้ะ ดีที่สุด นะคะ อย่าขี้เกรงใจอย่าเห็นใจคนอื่นให้มันมากนะคะถ้าคุณเริ่มเห็นใจคนอื่นเมื่อไหร่ ความซวยก็อาจจะมาถึงตัวเราได้ นะคะเพราะนั้นก็คิดให้เยอะๆแล้วกันนะเพราะในเรื่องของการทำงาน <laughs> เรื่องการทำงานนะอะไรก็ตามที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยคือเวลาพูดถึงเรื่องงานคุณต้องเข้าใจนะงานแม่ง มี108,900อาชีพอะเพราะนั้นก็ต้องดูแล้วก็พิจารณานะคะเวลาพูดนะคะไม่ได้แบบเราจะมาแบบ ระบุมันยากนะคะเพราะงานมันเยอะมากเนาะก็อยากจะให้เข้าใจตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะเพราะนั้นก็พิจารณากับตัวเองนะคะไอ้งานของตัวเองมันเกี่ยวข้องไหมอะไรเงี้ยนะ นอกจากนี้มันยังหมายถึง งานที่เสี่ยงอันตรายที่ ถึงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะทำให้คุณต้องบาดเจ็บหรือทำให้คุณต้องป่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้นะคะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงอ่ะ ก็ต้องระมัดระวังและดูแลตัวเองให้มากๆบางคนบอกงานเสี่ยงอะไรอ่ะเยอะแยะงานที่ต้องเสี่ยงภัย ใช่ไหมอย่างเช่นเช็ดกระจกบนตึกสูงเงี้ยเสี่ยงไหมเสี่ยงนะคุณ นะการขุดเจาะอะไรสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยการที่ต้องทำงานกับเครื่องจักร นึกออกไหมพวกนี้เสี่ยงหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีปฏิบัติตามระเบียบ นะคะ safety first นึกออกไหมอย่าคิดว่าแบบโอ๊ยมันนิดเดียวนิดเดียวอีนิดเดียวนี่แบบตายมาเยอะแล้ว <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้กันนะคะทำไมถึงบอกพูดอย่างนั้นว่ามันมี the death เข้ามาไง นั่นแหละเพราะนั่นคืออะไรที่มันเสี่ยงภัยอะไรที่มันถึง อาจจะคือมันอาจจะไม่ถึงขั้นตายก็ได้แต่มันอาจจะทำให้คุณต้องเจ็บป่วยอย่างเงี้ย นะคะรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบ เสียอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะบาดเจ็บช่องท้องช่องอกอะไรเงี้ยมันได้หมดอะคุณมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะคะงานที่มีความเสี่ยงทั้งหลายนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่าไพ่การเงินมันขึ้นไหมเนี่ย โอ้โห ไหนไพ่เงิน พอดีเป็น มันมีอยู่อันเดียวอะก็คือไพ่สามเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินมันไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยแต่ละงานบอกเรื่องความเสี่ยงเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเวลาที่เราทำงานที่ต้องมีความเสี่ยงเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยนะว่ามันคุ้มค่าจ้างหรือเปล่า นะคะบางทีมันอาจจะเป็นสำคัญที่กำลังมองหางานอยู่เนี่ยบางทีที่ต้องเนี่ยแหละ ต้องไปดูว่ามันมี safety อะไรให้เราไหมค่าใช้จ่าย รายได้มันคุ้มไหมคือเอาพูดตรงนะ งานเสี่ยงภัยบางงานเนี่ยในประเทศนี้นะก็คงอีกหลายประเทศแหละนะบางทีมันก็ได้ไม่คุ้มเสียหรอกแต่บางทีเราให้ความรู้สึกว่าเราต้องทำไง นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องทำนะคะแต่จริงๆไพ่นี้มันจะบอกคุณได้เปย์ดีนะสามเหรียญนะแปลว่างานเสี่ยงภัยมันก็พอสมควรมัน คือเขาเรียกนายจ้างเขาก็ไม่ได้แย่นะเนี่ยแสดงว่าเขาก็ให้สมน้ำสมเนื้อกันใช้คำนี้กะสมน้ำสมเนื้อกันแต่ว่าก็อยู่ที่ตัวเราเองเหมือนกันว่าก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีคืองานของคุณน่ะในลักษณะเนี้ยคือได้รับการทุก take care ดูแลพอสมควร ดีพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็ แต่ใดๆก็ตามนะก็ต้องไม่ประมาทเนาะ ถึงเขาจะดูแลดีมีเงินดีแต่ก็ไม่ควรประมาทเพราะสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่เนี่ยก็ ถามว่ามีโอกาสไหมคือมันเหมือนกับ คือมันให้ความรู้สึกว่าคุณอาจจะพยายามคุณอยากจะหางานที่มันตรงกับความสามารถของตัวเอง มากกว่านะมากกว่าจะได้คือเหมือนมันมีอาจจะมี offer อื่นนะ offer งานอื่นที่ เราเองอาจจะไม่ได้ถนัด แต่ทำได้ แต่ว่าจริงๆก็ยังอยากได้งานที่ เรารู้สึกเหมือนเราอยากจะทำ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่างานที่เขาเสนอมานี่เราจะเอาหรือไม่เอาเนาะ คือไพ่สามไม้เท้ามันเป็นตัวบอกว่าอยากจะรอไง <laughs> พออยากจะรอนั่นแปลว่าเนี่ยถ้าเขาเสนอมานี่คุณอาจจะไม่เอาก็ได้นะ สำหรับบางท่านนะอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเอารองานหน้าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะคนโสดเป็นไงในช่วงนี้ดูแลจิตใจตัวเองดีไหมอะไรประมาณนั้นเนาะ คือ คุณเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ค่อนข้าง popular นะใช้คำนี้ก่อนนะคืออะไรเพราะว่าคุณเป็นคนที่ เข้าใจคนอื่นค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็คุยเก่งด้วยเป็นคนคุยเก่งมีเสน่ห์ตรงนี้นะเป็นคนคุยเก่งแล้วก็มีคน มีพี่มีน้องแวดล้อมเยอะแยะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณโสดเนี่ยแสดงว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ เขาใช้คำว่าอะไรอะคือมันเหมือนกับแบบ คุณไม่ค่อยเชื่อใช้คำนี้แบบคือไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะแบบ อยู่ยั้งยืนยงระยะยาวนานอะ นะมันให้ความรู้สึกว่าคือ แน่นอนเรื่องของความรักบางทีเราอะอยากจะได้คนที่แบบเข้าใจเรานะคะแล้วก็ดูแลเราแต่ว่า ณตอนนี้นะคือแบบ คุณไม่คิดที่จะใกล้ชิดอะไรกับใครอะคุณเหมือนกับรู้สึกว่า คือมีแบะได้จูดนะในเรื่องของความรักอะพูดตรงๆนะเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องของความรักที่ อะไรแบบ ที่ดีอะหรืออาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะไม่ค่อยเจอก็ได้นะส่วนหนึ่งอะเราอาจจะไม่ได้เจอคนที่รักเราจริงๆก็ได้เจอแต่คนตอแหลอะไรเงี้ย <laughs> นะเจอแต่แบบพวกที่แบบทำตัวดีๆเลยประมาณนั้นนะนะ ก็เลยให้ความรู้สึกว่าก็นั่นแหละไม่อยากที่จะแบบไปผูกพันอะไรกับใครให้มันมากมายนัก นะคะอีกแง่นึงมันอาจจะถึงเราอ่ะอาจจะมีคนที่นอกใจมาก่อนเจอแต่พวกนี่แหละมาก่อนไงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่อยากที่จะแบบ ให้ใจกับใครอ่ะหรือไม่อยากที่จะแบบใกล้ชิดอะไรกับใครให้มันมากนัก นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนโสดคือโสดนะ แต่ก็ยังคุยกับคนอื่นปกติแหละแต่ว่าไม่ได้ความสำคัญในเรื่องของความรู้สึก อะไรเยอะนักแต่คนจีบเยอะนะแต่มีคนมาจีบนะคะมีคนมาชอบแต่ไม่เอาอะไรประมาณนั้นนะ ก็อย่างที่บอกเพราะเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจังกับเราเขาไม่ได้จริงใจอ่ะ ไม่ได้จริงใจอาจจะแค่แบบแค่เข้ามาเตาะๆแล้วก็ไปเตาะๆแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเราก็ก็คุยได้คุยก็คุยไม่คุยก็ไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะเป็นในแนวนี้มากกว่านะใครอยากคุยก็คุยใครไม่อยากคุยก็ไม่คุยก็แค่นั้นไม่ได้สนใจอะไรนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่สำหรับคนที่แบบว่ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดคนมีคู่แล้วเนี่ยลักษณะไพ่คือแบบไพ่นอกใจมันขึ้นเยอะไง นะมีไพ่นอกใจขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่กำลังที่จะแบบ มีแฟนอยู่แล้วก็ระมัดระวังในช่วงนี้ก็แล้วกันนะบางทีมันจะมาในรูปของงาน คือเขาอาจเขาเรียกอะไรอะ คนที่เขามีเนี่ยคือมันอยู่ห่างจากตัวเราเยอะนะเหมือนกับมันก็รู้แกวแหละนะก็เขาสามารถพูดจาโน้มน้าวให้เรา เข้าใจเขาได้และอีนี่ก็เชื่อด้วยนะ ก็เชื่อเขาพูดอะไรก็เชื่อหมดอะ <laughs> เพราะฉะนั้นบางทีคุณต้องคิดให้ดีๆนะบางทีต่อหน้ามันอีกอย่างแต่ลับหลังคุณมันอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะนั้นก็ระมัดระวังไว้ก็แล้วกัน คนใกล้ชิดนี่แหละตัวดีบางทีเนี่ยคือรู้เห็นเป็นใจด้วยนะ มันไม่ก็ดีนะจริงๆแล้วมันเหมือนกับ ละครน่ะที่คุณเคยดูเนี่ยประเภทแบบคนอื่นเขารู้หมดแล้วมีเราคนเดียวที่ไม่รู้ นึกออกไหมอะไรนะ อะไรว่าชีวิตแต่งงานแล้วสักอย่าง The Marriage Life อะไรสักอย่างเนี่ย Marriage World หรือเปล่าจำไม่ได้ละแต่เอาเป็นว่าเนี่ยคล้ายๆเลยเนี่ย แล้วเราก็ใจดีพอด้วยนะอีนี่ก็ใจกว้างเกินนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าระมัดระวังเรื่องของสำคัญเรื่องของมือที่3เนี่ยมีแน่นอนนะคะ แล้วมีคนปกปิดพยายามที่จะปกปิดเราอยู่ตลอดนะคะแล้วเป็นคนใกล้ชิดเราด้วย นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าถึงทำไมเราไปทำอะไรอ่ะทำไมถึงทำให้คนอื่นเขา <laughs> เขาเกลียดเราขนาดนั้นเลยเหรอ นะบางทีเราก็ต้องคิดนะ ทำไมถึงมีคนอยากจะพยายามทำลายชีวิตเราอะนะคะ คือมันมีคนที่เขาไม่อยากให้คุณมีชีวิตมีความสุขอะมันก็แปลก นะคะมันก็ค่อนข้างแปลก เอาโอเคแหละเรื่องความอิจฉาริษยามันก็ต้องมีแหละมันก็คงจะมีมันอาจจะเป็นเรื่องของการแข่งขันเรื่องการเหม็นขี้หน้าอย่างนี้ก็ได้นะ นี่อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไพ่มันขึ้นมาแล้วแต่ว่าคนไม่ได้สนใจไม่ได้จะใกล้ชิดอะไรกับใครไม่อยากจะเชื่อใจใครอ่ะเนี่ย นะคะมันอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็ได้เพราะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีๆก็แล้วกันนะแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยสิ่งที่ปิดบังเดี๋ยวมันจะ ถูกเปิดโปงเปิดเผยมาทั้งหมด อีกไม่นาน อีกไม่นานบอกเลยเนี่ยไพ่อีกไม่นานเพราะนะใครที่ทำไม่ดีกับคุณเนี่ยสุดท้ายเลยเดี๋ยว ทุกอย่างมันจะเปิดเผยขึ้นมาเอง นะคะเตรียมมือเขาไม่เตรียมมือเตรียมใจรับมือเรื่องพวกนี้เอาไว้ให้ดีๆก็แล้วกันจริงๆมันให้ความรู้สึกว่าเราอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะระแคะระคายอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้กระโตกกระตากอะไรยังนิ่งอยู่ <laughs> อีนี่ใจเย็นจัด <laughs> นิ่งนิ่งอยู่เดี๋ยวมึงเจออะไรประมาณนี้เดี๋ยวเจอแน่นอนนะคะชีวิตอาจจะกำลังจะบันเทิงก็ได้นะในอีกไม่นานนะคะนะก็หวังว่ามันจะจบในแบบที่ทำให้เราแบบ แฮปปี้อะไรกันนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ